มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับจากเรื่องราวของไฟเมื่อสักครู่นะครับเราไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับ เป็นเรื่องราวของพายุทีนี้ครับช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองนะครับฝนฟ้าคะนอง ก็ทำให้เกิดมีพายุเข้ามาเป็นระยะระยะและก็ถล่มปรากฏว่าทำให้พี่น้องป้องปานี้คือข้าวของเครื่องใช้ บ้านเรือนนี่ก็เสียหายครับเราไปดูกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ ทั้งต้นไม้โค่นล้มเสาไฟฟ้าทับรถบ้านพังไปกว่า10หลังครับเพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้ใหญ่ก็ระมัดระวังนะครับอาจจะทำให้เราบ้านเราเสียหายได้ครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาครับได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมงในจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอปากช่องและก็ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทำให้เกิดน้ำป่าไหลทะลักท่วมถนนมิตรภาพครับสายเลี่ยงเมืองปากช่องหลายจุดอย่างเช่นกิโลเมตรที่ 56-57 ขาเข้านครราชสีมากิโลเมตรที่ 62 63 ขาเข้ากรุงเทพมหานครและก็ไหลเข้าท่วมผิวจราจรสูงกว่า 30 เซนครับและก็ถนนธนรัตน์ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กิโลเมตรที่ 1 สะพานต่างระดับเขาใหญ่สูงท่วมสูงประมาณ 30 เซนครับ โอ้โห แล้วก็จุดกลางดงครับที่ตำบลกลางดงครับอำเภอปากช่องมีต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนประชาชนและก็มีเสาไฟฟ้าหักโค่นบริเวณบ้านปางอโศกตำบลกลางดงอำเภอปากช่องในที่เกิดเหตุพบว่ามีความเสียหายเป็นบริเวณกว้างกว่า 10 หลังคาเรือนนะครับไฟฟ้าดับบ้านเรือนรถยนต์ประชาชนได้รับความเสียหายทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างวิชาธรรมสถานอำเภอปากช่องพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลและก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเบื้องต้นและขณะนี้การไฟฟ้ากำลังเร่งซ่อมเสาและก็สายไฟครับเดี๋ยวเราไปดูภาพอันนี้เป็นภาพต้นไม้ใหญ่นะครับล้มทับหลังคาบ้านนะครับภาพต่อไปนี่ก็หลังคาบ้านเสียหายจากที่เสาไฟโค่นล้มทับครับไม่พอครับพี่น้องครับ บ้านก็เสียหายรถเองก็เสียหายด้วยครับ นะฮะ นักข่าวเองก็ไปสอบถามทางด้านคุณวิโรจน์ศรีสังครับนายกเทศมนตรีศรีมามงคลตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาตัวท่านนายกเองก็บอกว่าเกิดฝนตกหนักคุณพรมีพายุหมุนพัดรุนแรงตั้งแต่ช่วงหัวค่ำมีฟ้าคะนองทำให้หลังคาบ้านเรือนประชาชนถูกพัดเสียหายและก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นทับบ้านเรือนประชาชนเสียหายนับแล้วนะครับ10 กว่าหลังคาเรือนซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ยอมรับเลยว่าคุณพรตั้งแต่เกิดมานะฮะเพิ่งเคยเจอครับในรอบ 40-50 ปี ในเบื้องต้นตอนนี้ทางด้านเทศบาลเองก็ให้การช่วยเหลือพี่น้องป้องปายนะครับด้วยการตัดกิ่งไม้ที่ทับบ้านเรือนออกนะฮะและก็เร่งสำรวจความเสียหายอีกครั้งในวันนี้ครับเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนต่อไปครับ นะฮะรถไม่ว่าจะเป็นแบบ 4 wheel ไม่ 4 wheel ครับนะฮะทั้ง Toyota ทั้ง Isuzu ทั้ง Nissan ครับเจอหมดเลยครับผมนะฮะต้นไม้ใหญ่ล้มทับครับนะฮะความเสียหายนี่ก็เรียกว่า อย่างตอนนี้ยังประเมินค่าไม่ได้ตอนนี้ครับนะฮะตอนนี้เขาก็มีการช่วยเหลือโดยการตัดกิ่งไม้นะครับที่หักโค่นล้มนะครับหลังคาบ้านและก็รถยนต์นะฮะ ในเบื้องต้นครับนะฮะโดยทางด้านนายกเทศมนตรีท่านก็กำกับดูแลอย่างใกล้ชิดครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปลูกต้นไม้นะครับต้องระวังนะฮะต้องระวังว่าถ้าเผื่อเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ควรจะปลูกห่างบ้านหน่อยหนึ่ง ห่างบ้านนะครับแล้วก็ต้องมีพื้นที่พอสมควรนะครับมิฉะนั้นแล้วเวลาที่เกิดพายุมานะฮะทีนี้พอดินชุ่มน้ำครับมันก็มีอาการอ่อนตัวและต้นไม้ใหญ่ก็อาจจะหักโค่นได้นะครับแล้วก็เป็นอันตรายต่อทางด้านบ้านและก็รถของเราด้วยอันนี้มีความเสียหายมากนะครับ เรียกว่าในรอบ 40-50 ปีครับดูภาพแล้วน่าสะเทือนใจ และก็แน่นอนนะฮะมันต้องมีค่าซ่อมแซมตามมาด้วยทีนี้ถ้าเผื่อค่าซ่อมแซมถ้าเผื่อเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็จะมีข้อจำกัดของการให้ความช่วยเหลือนะครับว่าหลังหนึ่งสามารถช่วยเหลือได้ไม่เกินกี่หมื่นบาทครับทีนี้ความเสียหายจริงก็มากกว่านั้นครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากครับก็ฝากกันในเรื่องนี้ด้วยครับและก็โดยเฉพาะเรื่องราวของฟ้าผ่าปัจจุบันนี้ยอมรับว่าฝนฟ้าก็เกิดถี่ขึ้นนะครับและขณะเดียวกันก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นตอนนี้ทางด้านมูลนิธิสื่อสร้างสุขเราเองก็เลยมีการออกแคมเปญร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันปลูกป่าในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ก็มีการประชุมกันแต่ว่าผมเองต้องมาเข้ารายการที่นี่นะฮะก็เลยยังไม่รู้ว่ามติของที่ประชุมจะว่าเป็นอย่างไรตอนนี้เรากำลังจะมีการทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับว่าถ้าเผื่อเราจะส่งเสริมการปลูกต้นไม้แล้วนะครับเราจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการปลูกต้นไม้ครับตอนนี้กำลังหาข้อยุติอยู่ตอนนี้ครับ ไปถึงผู้ที่ทำงานมาจนเกษียณและก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลราชธานีเรานะครับอยากจะไป อยู่บ้านที่มีคุณภาพไปมาสะดวก infrastructure ไฟฟ้าประปาที่ครบถ้วนครับไปที่นี่แหละครับนั่นคือเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันครับเป็นบ้านคุณภาพโดยคุณเกตรับประกันนะครับวงกบประตูใช้ไม้แคนและก็บ้านทุกหลังถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับบ้านผม2ชั้นนะฮะยังไม่ตอกเสาเข็มเลยครับอันนี้เขาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวตอกเสาเข็มครับภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่น sport club และก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับ ทางด้าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับพัดลมดูดอากาศครับในห้องน้ำหรือว่าจะเป็นซิงค์ครัวรวมทั้งถังเก็บน้ำเกรแกรนิตครับติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับห่างจากปากซอยนี้ประมาณขับรถไปประมาณ 2-3 นาทีด้วยกันครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับเลือกซื้อนี่แหละครับอีซูซุ ทางด้านอิซูซุครับไปที่นี่ครับอิซูซุตังปักภาคอีสานสาขาวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับนะฮะแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ 3.0 นะครับให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้านะครับ 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดครับ และก็มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ 4 ประตูกระบะ 4 ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander และก็รวมทั้งรถออฟโรดก็คือรุ่น B-Cross และก็รถอเนกประสงค์ครับ Mu X ครับคุณสามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับนะฮะ ทั้ง 4 สาขาครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่อีกต่างหากนะครับนั่นคือเมื่อเดือนตุลาคมปี 60 ที่ผ่านมาปรับโฉมเขาเรียกว่าเป็น minor change นะครับปรับภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับกระจังหน้าก็ปรับใหม่เพิ่มสีเทาล้อแม็กก็ลายใหม่ด้วยท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ ส่วน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่ 10 นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy และก็สามารถเลือกเติมได้นะครับที่ถาวรยางยนต์ทั้ง 3 สาขาครับหรือว่าจะเป็นทางด้านอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินส.สักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็ร้านรุทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็ทางไปจังหวัดศรีสะเกษอีซี่สินค้าไทยคุณภาพส่งออกคุ้มครองเครื่องยนต์ลดการสึกหรอประหยัดเชื้อเพลิง รถผมทุกคันนะครับเลือกเติม Easy ครับด้วยความมั่นใจนะครับ